สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu Mu X
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ อย่างที่บอกไปว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ต้นเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากเทคนิคดีๆ อย่าง On the Tee และ On the Green แล้วเรายังมี Lady T จากโปรทิปมาฝากกันด้วย เอาจริงๆคุณผู้ชมเมื่อกี้เนี่ยก่อนจบรายการที่ลี่เล้งโยนไป
อืม อืม
ก่อนจบเบรกบอกว่าผู้หญิงห้ามพลาดพอเบรกปุ๊บโปรหันมาถามว่าทำไมอะแล้วลืมโปรทิปไปได้ยังไงมี Lady T
ครับ อืม ไม่นึกว่าต้นเดือนเงินเดือนออกเอ๊ะแล้วยังไง <laughs> ไม่ใช่นะ
ก็โปรเจาะจงแต่เงินเดือน
อ๋อ
พูดถึงเทคนิคของผู้หญิงที่โปรทิปเอามาฝากกัน
อ๋อ นะซึ่งก็วันนี้นะโปรทิปนะมาในชื่อตอนที่มีชื่อตอนว่ามาดามดัน
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห แหมน่าสนใจนะ
น่าสนใจมากเลยแล้วสำหรับ
อืม
On the Tee และ On the Green ล่ะคะ
On the Tee ก็เป็นคิวของโปรอาร์มนะโดยโปรอาร์มนะครับให้ชื่อตอนว่า Line นะแล้วก็วงเล็บไว้ไม่ได้วงเล็บว่า
อืม
off swing นะก็จะเป็นยังไงจะตีไกลได้ยังไงด้วย line หรือว่า
อืม ค่ะ
line creation หรือเปล่า
เล่นแชทไลน์อย่างเงี้ยเหรอ
นั่นสิ
ตีไกลได้ยังไงอ่ะ <laughs> ไม่ใช่แล้ว
ไม่น่าใช่ <laughs> นะครับ
On the Green ล่ะ คะ
On the Green มีคิวของโปรเบนอภิชาติกับมนธรรมณระนองนะโปรเบนเนี่ยต้องมาสไตล์ตัวย่อนะวันนี้อีกแล้ว
ค่ะ นี่ไงย่อละย่ออีกแล้วใช่ไหม
CLP
ตลอดเลยแล้วต้องย่อภาษาอังกฤษด้วย
<laughs> จำได้ไหม
จะไม่เคยได้เลย
ไม่ได้
<laughs> เอาเป็นว่าแต่ละชื่อแต่ละตอนเนี่ยน่าสนใจทั้งนั้นเลย
<laughs> อืม
เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ On the Tee ครับวันนี้ผมอยู่ที่สนามไดกอล์ฟออสตานะฮะอยู่กับโปรอาร์มธนัทเทียนใสครับผม วันนี้มาอยู่กันที่สนามไดแบบนี้ช่วง On the Tee โปรอาร์มต้องมี drill มานำเสนอกันแน่นอน
แน่นอนครับวันนี้เนี่ยชื่อตอนของเราเนี่ยชื่อตอนว่า
ชื่อตอนว่าอะไรครับ
Line
ไลน์เล่นไลน์นะครับ
ไม่ใช่จะเป็น Line of Swing
เล่นไลน์คุยอ๋อ Line of Swing
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่แชทนะ ไม่ใช่โปรแกรมแชท
ไม่ใช่แชทฮะ
ไม่ใช่ฮะอันนี้ก็คือจะเป็น Line of Swing ก็คือจะเป็นพูดถึง แนวในการเช็ควงสวิงเราว่าเราควรจะขึ้น แล้วมีจุดเช็คในแนวไหนแล้วก็ลงมีจุดเช็คในแนวไหน
ครับผม
จะทำให้วงสวิงเราราบรื่น
อืม
แล้วก็ได้ความเรียกว่าวงสวิงสม่ำเสมอมากขึ้นครับผม
ครับผมคือบางคนเนี่ยเวลาที่จะไปเช็ควงสวิงจะมีตำแหน่งการเช็คเยอะมากเลยวันนี้พวกอามา
ถูกต้องครับ
shortcut
ใช่จะเป็นอีกจุดหนึ่ง
วิ ธีการเช็คง่ายๆแล้วพวกอามี drill ยังไงบ้างครับวันนี้
ก็ดูตัวนี้เนี่ยง่ายๆเลยเราจะมีอุปกรณ์ในการช่วยเช็คก็คือจะเป็นผมมี swing stick อันหนึ่ง
ครับผม ครับผม
นะครับ เอาไว้วางเป็นลายให้เพื่อเป็นลายเช็คว่าเราลากไม้ออกไปให้ตรงกับแนวของ swing stick อันนี้ก็จะมีอีกอันหนึ่งมันจะมีผมซื้อมาเนี่ยจะมี 2 อันใช่ไหมจะมีอันหนึ่งวางไว้อีกอันหนึ่งเรามาจับกับด้าม
ครับ
grip เรา
อ่า
เพื่อที่จะให้เมื่อตอนขึ้นไม้เนี่ยลากไม้ไปเนี่ย ตำแหน่งหน้าไม้เราเนี่ยจะเป็นเส้นตรงยาวขนานกับ swing stick ที่เราวางบนพื้น
อ๋อคือตำแหน่ง checkpoint แรกที่โปรอาร์มบอกก็คือหน้าไม้
ใช่ backswing ใช่ครับ ก็คือไม้เนี่ยต้องลากไป square กับตัว swing stick อันนี้
อ๋อคือ
เป็นเส้นตรงออกไป
โอเคลากไปเป็นเส้นตรงนะฮะตาม
จะไปถึงประมาณ7นาฬิกา
ครับผม
ถึงได้หักข้อมือขึ้น
อันนี้คือ checkpoint แรก
นี่ checkpoint แรก
ครับผม
checkpoint ที่2ก็คือเมื่อถึงตรง7นาฬิกาแล้ว หักข้อมือขึ้น
ครับ
ตรงด้าน grip ที่เราเอาจับกับ swing stick อีกอันหนึ่ง
ครับผม
จะต้องชี้ลงไปในจุดที่เป็นเส้น swing stick ที่พื้นเหมือนกัน
อ๋อคือปลายด้านที่เราเอามาจับ
ใช่ครับเมื่อหักข้อมือใช่
ต้องชี้ลงไป
ตรงด้าม grip ที่ชี้ลงไปเนี่ยต้องชี้ลงไปที่ swing stick แนวเดิมกับที่เราลากไม้ขึ้นมาเมื่อกี้
ครับผม
ฮะนั่นก็จะเป็นจุดที่2ละ
เหมือน อืม
นะครับแล้วพอจุดที่ 3 เมื่อเรา backswing ไปจน top swing แล้ว เมื่อ downswing ลงมา
ครับผม
แน่นอนครับ ตรงที่เป็น swing stick ที่เราอยู่ตรงด้าม grip เนี่ยเราก็ต้องชี้ขนานมาลากมาเป็นมือนำมาขนานกับเส้น
ครับ
swing stick ที่พื้นเหมือนเดิม
ครับผม
แล้วก็ เมื่อตอนหลังจากที่ลงมาแล้วเนี่ยหน้าไม้ก็จะต้องมา square อีก
checkpoint ที่สี่
ใช่เป็นสี่เลยก็คือขึ้น2ลง2พูดง่ายๆ
ครับผม ครับผม
ครับผม
คือเป็นวิธีเช็คตำแหน่ง
ครับ
ให้หน้าไม้ square ตลอดวงสวิงนะโบอาร์ม
ถูกครับ
ตำแหน่งแรกคือตำแหน่งเช็คหน้าไม้แรก7 นาฬิกา
ใช่ 7นาฬิกา
หน้าไม้ต้องไปขนานกับ stick ตรงนี้นะฮะแล้วก็ตำแหน่งที่
ใช่ครับ หักข้อมือ
หักข้อมือขึ้นมา
ครับ
ปลายด้าม grip ก็ต้องชี้
ชี้อีกแล้ว ใช่
ตอนลงมาก็ต้องพยายามเอาตรงปลายด้าม grip เนี่ย
ครับ
รักษาให้อยู่ตามลาย
รักษาให้อยู่ตามลายของ swing stick อันนี้
อ๋อ โอเค
ครับผมแล้วก็เมื่อสุดท้ายก็คือแน่นอนเมื่อลงมาแล้วตอนที่ release ข้อมือลงมา หน้าไม้จะต้องขนานกับลาย swing stick อีกเหมือนเดิม
ครับผมแค่นี้เราก็จะมีสวิงที่ square ตลอดวงสวิง
square ตลอดแล้วก็ผมว่าเรียกได้ว่าอุปกรณ์จะหาไม่ยากด้วย อันนี้เป็นวิธีที่เรียกได้ว่าประหยัดแล้วก็ไม่ต้องอาจจะยังไม่ต้องไปหาโปรด้วย
ครับผม ใช่ฮะ
เช็คลองเช็คด้วยตัวเองดูก่อนนะฮะแล้วก็ลองตีดูนะฮะขั้นต้นนี่คือพอเราใช้เมื่อเราจำลองวงสวิงโดยการใช้
ครับผม
swing stick แล้วเนี่ยเมื่อมีความเคยชินแล้ว
ครับผม
ถึงค่อยเอาไม้ออกแล้วลองตีลูกจริง
คือซ้อมจนชิน
ๆใช่ เราจะได้เหมือนจำลองวงสวิงเราแล้ว
อ่า ครับผม
ทำอย่างช้าๆก่อนในขั้นต้นนะครับไม่ต้องรีบ เราขึ้นวงสวิงจากการใช้ swing stick เนี่ยช้าๆก่อน
ครับผม
ให้เราเข้าใจกันว่าวาดวงไปประมาณนี้
ครับผม
นะฮะเมื่อหักข้อมือแล้วลงมา square มาเท่านี้ แล้วมันจะทำให้เรามีความเคยชินกล้ามเนื้อชินเมื่อไหร่ วงคุณก็จะมาเองครับ
จำ feeling ในการตอนทำ drill ไว้นะฮะแล้วก็เอามาใช้กับการตีจริง
ถูก ครับผม ครับ
แล้วคุณจะได้สวิงใหม่ที่แม่นยำมากขึ้นยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณโปรอาร์มากครับทั้งหมดนี้คือช่วงของ
ครับผม ครับ
On the Tee ในสัปดาห์นี้ครับ
ช่วง On the Green ในวันนี้ครับ ผมอยู่ที่สนามไดร์ฟกอล์ฟออลสตาร์ครับ วันนี้ผมอยู่กับโปรเบนอภิชาติกมลธรรมนันนองครับ วันนี้มี drill อะไรมาแนะนำท่านผู้ชมบ้างครับ
วันนี้จะพูดถึงการชิป
ครับผม
ชื่อตอนว่า CLP
CLP
ใช่
โอ้ตัวย่อมาอีกแล้วท่านผู้ชม
<laughs>
<laughs> มาอีกแล้ว ย่อมาจากอะไรครับ
chip like chip like putt
Chip Like Putt นั่นเอง
ครับ
ก็คือการใช้พูดง่ายใช้ wedge
การชิป
มาชิปงั้นงี้
ใช่ ใช่ คืออยากให้ฝึกงี้ครับ เวลาที่อยู่สนาม drive เนี่ย
ครับ
คนจะถามว่าเวลาเราซ้อมชิปเราซ้อมได้ไหม ผมว่าซ้อมได้นะ จุดตกของหลุมเนี่ย บางครั้งมันอยู่ไกล บางครั้งอยู่ใกล้ถูกไหมเรามีพื้นที่วิ่ง
ใช่ครับ
ไม่มีพื้นที่วิ่งเนี่ย
ครับ
แล้วเวลาที่เราใช้ชิปเนี่ย เราสามารถใช้ใน sand wedge ไปจนถึงเหล็ก5
ครับผม
ถูกไหมครับแล้วเวลาที่เราตีเนี่ย เราใช้วิธีการชิปเหมือนการพัต setup ทุกอย่างเหมือนการพัต
เหมือนกันเลย
แต่เราใช้เริ่มต้นเราใช้ sand ก่อน
ครับ
นะครับ เราก็ยืนทุกอย่างเหมือนเดิมเหมือนการพัตน้ำหนักอยู่เท้าหน้าเล็กน้อยนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้เราเวลาเราพัตเนี่ย เราจะชกเราจับไม่เท่าพัตเตอร์อยู่แล้วเพราะมันยาวกว่าใช่ไหมเราต้องชกลงมาอยู่แล้วถูกไหมครับ
ชกลงมานิดหนึ่งโอเค
ใช่ครับวิธีการตีก็เหมือนกับการพัตเลยครับ ขึ้นแล้วก็ลง ขึ้นแค่ไหนลงแค่นั้นนะครับ สมมติขึ้นแค่นี้ลงแค่นี้แล้วเราก็ตีลูกไปก่อนใช้ sand wedge ตีไปก่อน
ครับ
ดูว่าได้ลูกประมาณเท่าไหร่เราก็จะเปลี่ยนเป็นเหล็ก9บ้าง
ครับ
ใช้เหมือนกันวิธีเดียวกัน
หมายความชิปเท่าเดิมเพื่อจะระยะที่มันตก
ใช่ใช้ระยะเท่าเดิมขึ้นเท่ากันลงเท่ากัน
เพราะพูดง่ายๆว่าเหล็กแต่ละอันเนี่ยอัตราการวิ่งไม่เท่ากันอย่างนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ด้วยองศาที่ต่างกัน
ครับผม
เพราะฉะนั้นพอเราจะเปลี่ยนจาก sand wedge เป็นเหล็ก9เนี่ยพอเราที่เราชิปออกไปเนี่ยลูกก็จะต่ำกว่าลูกที่เราใช้
ครับ
sand ถูกไหมครับ
มุมใช่
ลูกก็จะตกไกลขึ้นแล้วก็จะวิ่งได้ไกลขึ้น
ครับ ถูกต้อง
ทีนี้เราก็มาดูว่าในสนาม drive เราเนี่ยเราสามารถชิปไปตรงไหนได้บ้างนะเราเริ่มจาก
ครับ
sand ก่อนแล้วมาเป็นเหล็ก9ก็เปลี่ยนเป็นเหล็ก7แล้วก็เป็นเหล็ก5
ครับ ก็พูดง่ายเลือกได้ฝึกการเล่นเหล็กหลายๆเหล็กในการเอามาเหมือนคล้ายๆก็คล้ายๆเหมือนเป็น
ใช่
run ใช่ไหมอย่างนี้
ก็คือ chip and run นั่นเอง
chip and run โอเค
ไม่ใช่การโยนเข้าไปนะครับคือการ
ครับผม
chip and run
อ๋อ
นะครับ ทีนี้ถ้าสมมติเราเปลี่ยนเป็นเหล็ก5เนี่ย
ครับผม
ก้านมันจะยาวถูกไหมครับ แล้วคนถามว่าเวลาเราจับเราต้องจับที่ grip หรือเปล่า ไม่จำเป็นเราจับที่ก้านก็ได้นะ
อ๋อต่ำกว่า grip ก็ได้
ใช่ก็จับอย่างนี้ไปเลยก็ได้ครับ เราจับที่ก้านได้อยู่แล้วไม่มีปัญหา แล้วก็ทำเหมือนพัต
อ๋อ ก็พูดง่ายๆว่าการจับ
แล้วก็
grip ที่สั้นลงเนี่ยก็เพื่อให้มีความยาวใกล้ๆกับพัตเตอร์ของเรา
ใช่
อ๋อแล้วก็ที่เราต้องสังเกตก็คือว่า
ระยะที่มันวิ่งไป
อาจจะขึ้นไหล่เท่ากันอาจจะส่วนหนึ่งต่อหนึ่งสมมติแต่ลูกจะวิ่งไปไม่เท่ากันละ
ใช่ ขึ้นมาแค่ไหนก็ลงมาแค่นั้น
อ๋อ
ทุกเหล็กให้เท่ากัน
ครับ
แล้วลองดูว่าระยะที่มันไปเนี่ยต่างกันมากน้อยแค่ไหน แล้วเอาตรงนี้เนี่ยสามารถไปใช้ในสนามจริงได้
อ๋อ ครับ
ถ้าสมมติธงอยู่ใกล้ เราไปใช้ sand wedge
ครับ
ถูกไหมครับ เราชิปเข้าไปเนี่ยลูกจะได้ตกได้เร็วขึ้น ถ้ามีระยะวิ่งเยอะมากธงอยู่ไกล เราก็ใช้เหล็กหน้าตั้งเช่นเหล็ก 5 แล้วก็
ครับ เพื่อจะวิ่ง
chip and run เข้าไป
มันวิ่งมากขึ้น
ใช่
อ๋ออย่างนี้ก็มีพูดถึงในการแก้ปัญหาได้ด้วยใช่ไหมอย่างเช่นเราไปอยู่ใต้ต้นไม้หรืออะไรอย่างนี้ที่มีปัญหาจะต้องใช้การเหมือนเคาะออกมาก็ใช้ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน
ถูกครับ ก็ได้ครับ ใช่
ผมก็ถือว่าเป็นเรื่องน่าสนใจแล้วก็เรียกได้ว่า ผมว่าจริงๆนะก๊อฟไม่ค่อยได้ฝึกแบบนี้เพราะว่าเราคิดแต่ว่าเหล็กยาวก็ตียาวๆไปตีโด่งๆไป
วิธีเดียว ส่วนใหญ่จะตี full swing กันทั้งหมด
ใช่โอ้ถือว่าเป็น drill อีก drill หนึ่งที่น่าสนใจมากครับท่านผู้ชม
ง่ายๆ ทำได้ตลอดครับ ที่ไหนก็ได้
ต้องขอขอบคุณโปรเบนนะครับที่มาให้ drill ดีกับท่านผู้ชมครับ
ครับ
และนี่คือทั้งหมดของช่วง On the Green ในวันนี้ครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ Lady T ครับวันนี้ผมอยู่ที่สนามกอล์ฟราชพฤกษ์คลับนะครับอยู่กับโปรทิปศรีอัมพรโรจน์ครับผม ตอนนี้เรามาอยู่กันที่กรีนซ้อมพัตช่วง Lady T แบบนี้โปรทิปต้องมีเทคนิคเรื่องการพัตแน่นอน
ค่ะ ก็นักกอล์ฟสตรีหลายท่านนะคะที่สังเกตเลย
ครับผม
ไม่รู้ว่าจะ backswing เท่าไหร่ดีขึ้นไม้ส่วนใหญ่จะขึ้นไม้เยอะมาก
ครับ ครับผม
แล้วพอขึ้นไม้เยอะร่างกายสมองของเราฉลาดค่ะ
ครับ
ก็จะต้องให้น้ำหนักมันต้องไปที่หลุมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้อง
ครับผม
decelerate
ก็คือพัตเบา
พัตเบาเราจะไม่มี stroke ที่ถูกต้องใช่ทีนี้ทิปก็เลยมีแบบฝึกหัดค่ะ
ครับผม
ให้ตั้งลูกรอบหลุม3ฟุต
ครับผม
เสร็จแล้วก็ให้จดเลย แล้วก็พัตออกไปโดยที่จดเหมือนพัตปกติแต่ว่าไม่มีขึ้นไม้
ครับผม
ให้ดันลูก
ดันไปเลย
ไปให้ลงหลุม อันนี้แหละคือความรู้สึก follow through แล้วก็ stroke
ครับผม
คือมันจะต้องเป็นการเร่งไม้เข้าไปที่ลูก เร่งไม้ผ่านลูก
คือก็จะช่วยสำหรับนักกอล์ฟที่ขึ้น backswing เยอะๆแล้วก็ลงเบาๆได้นะคุณทิพย์
ใช่ ค่ะ พอเราดันลูกแล้วลูกก็ลงหลุมใช่ไหมคะโดยที่ไม่ขึ้นไม้
ครับ
ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าเรากล้าขึ้นได้น้อยละ
มันจะฝึกทั้งตัวเราและฝึกทั้งจิตใจเราว่าเราสามารถไม่ต้องขึ้นเยอะก็ได้เราก็พัตถึงได้
ใช่ เพราะฉะนั้นพอได้ละ3ฟุตก็ขยับมาไกลขึ้น6ฟุตแล้วเราก็ขึ้นนิดเดียว
ครับผม
แล้วก็ส่งไป
อ๋อคือระยะแรก3 ฟุตคือดันอย่างเดียว
ค่ะ
แต่ว่าพอขยับมาไกลขึ้นก็มีความรู้สึกว่าให้ขึ้นให้น้อยลงแล้วก็พัตไป
ใช่ ค่ะ พอซ้อมแบบนี้ก็จะรู้แล้วว่าเราขึ้นแค่
นิดเดียวก็พอแล้ว
ใช่ คืบเดียวก็ไปแล้ว
มันจะทำให้ stroke เราดีขึ้นด้วยนะฮะแต่ที่สำคัญอุทิศมันช่วยฝึก
ค่ะ
follow through ด้วยไหมครับวิธีนี้
ก็ด้วยค่ะ ดีมากเลย
เพราะมันสามารถทำให้ส่งหน้าไม้ไปให้ตรงเป้าด้วยเป็นอีกกิมมิคหนึ่งที่ได้ตามมาด้วยเนาะ
ค่ะ
ก็เป็นดีลง่ายๆเทคนิคง่ายๆนะพวกทิปว่าเราสามารถฝึก stroke follow through ได้ด้วยแล้วก็สามารถฝึกให้เราไม่เป็นคนที่ขึ้นเยอะแล้วลงเบาได้
ค่ะ ได้หลายอย่าง
ใช่ครับผมว่าไม่ใช่นักกอล์ฟสตรีอย่างเดียวสุภาพบุรุษก็เป็นเหมือนกัน
ค่ะ
ครับผม
ก็คือขึ้นเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะแล้วก็แบบ
ใช่ครับหลายคนก็เป็น
ไม่กล้าลงไม้ละทางนั้น
ต้อง ใช่ครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณโปรทิปมากๆเลยครับผม
ค่ะ
ทั้งหมดนี้คือช่วงของ Lady T ในสัปดาห์นี้ครับ
แม่มาดามดันไอเราก็คิดไปซะเยอะแยะมากมายเลยปกติโปรทิมไม่ค่อยคิดอย่างนี้ไง
อืมเป็นไง <chuckles> เออ ไม่ค่อยมีอ่ะใช่ไหม
วันนี้มาแปลกแหวกแนวแต่จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรก็คือพูดง่ายๆว่าคุณผู้หญิงเนี่ยให้อาศัยบางทีดันลูกไปอย่างเดียวก็พอไม่ต้องขึ้นพัตเตอร์นะคะ
อืม ใช่คือเวลาพัตเนี่ยนะถ้าเกิดว่า นักกอล์ฟสุภาพสตรีบางคนเนี่ยกลัวลูกไม่ไป
ค่ะ
backswing ยาวๆเลยแต่พอถึงเวลาลงมาโดนลูกกลับเบาพัตเตอร์
อืม นี่ไง
ก็เลยกลายเป็นการชะลอหน้าไม้นะก็ปัญหาต่างๆตามมามากมายถ้าเกิดดันไปเลยเนี่ยแน่นอนจะฝึกการ
ค่ะ
follow through ให้มีแรงนะแล้วต่อไปขึ้น
ค่ะ
stroke พัตเตอร์นิดเดียวลูกก็ไปถึงละ
ใช่แล้วค่ะลองไปฝึกกันดูนะคะเชื่อว่าตรงใจโปรกอล์ฟ
นะครับ อืม ใช่ครับ
ผู้หญิงหลายๆคนเลย
อืม นะ
แล้วก็สำหรับ on the green on the tee on the green
นะ on the tee ก่อน on the tee เป็นของโปรอาร์มเนี่ยที่บอกว่าให้ชื่อตอนว่าไลน์เนี่ยโปรอาร์มก็มาสอนวิธีการเช็คหน้าไม้ให้
ค่ะ
square 4 จุดนะก็คือ
ค่ะ
7 นาฬิกาตอนเริ่มต้น backswing อันที่ 2 ก็คือหักข้อมือขึ้นตอน backswing นะแล้วก็อันที่ 3 คือจังหวะ 9 นาฬิกาตอน downswing แล้วก็ 4 คือตอนหน้าไม้จะเข้าปะทะลูกนั่นเองนะก็เป็น 4 จุดที่เอาไว้เช็คก็เรียกว่า line of swing นะว่าเส้นทางการเดินทางของหน้าไม้เนี่ย4จุดถ้าเกิดเช็คได้เนี่ยคุณตีไกลแน่นอน
ค่ะ อืมอันนี้ก็น่าเอาไปฝึกอีกแล้วเนาะ
นะครับ ใช่
แล้วสำหรับตอนสุดท้ายล่ะคะ
ตอนสุดท้ายนะครับโปรเบนที่บอกว่า CLP เนี่ยก็คือย่อมาจาก chip like putt
อืม
โปรเบนเนี่ยสอนวิธีชิปให้เหมือนท่าพัตนะโดยให้เอาเหล็กมา 4 อันนะแซนด์วิชเหล็ก
ค่ะ
9 เหล็ก 7 เหล็ก 5 แล้วก็ฝึกชิปในท่านี้โดยให้ขึ้นเท่ากันลงเท่ากัน เพื่อให้เห็นว่าลูกตกลูกวิ่งแตกต่างกันแค่ไหนเพื่อไปปรับใช้ในสนามกอล์ฟนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะเรียกได้ว่าแต่ละช่วงของแต่ละโปรเนี่ยก็มีเทคนิคดีๆมาฝากกันนะคะน่าเอาไปฝึกทั้งนั้นแต่อยากจะฝากถึงโปรเบนนิดนึงบางทีเนี่ยตัวย่อภาษาอังกฤษนะโปรเบนนะ
อืม อืม ครับ <laughs> เออ
เขาจะใช้เหมือนแบบว่าเอาที่แบบเป็นคำที่มันจำง่ายๆไงแล้วเอามาขยายความให้เรารู้สึกว่าเราจำได้ง่ายแต่เนี่ยไอตัวย่อของโปรเบนเนี่ยก็จำยากเหลือเกิน
เออใช่ไหม <laughs> อืม ใช่
<laughs> พอจำตัวย่อไม่ได้ปุ๊บจะมาขยายมันก็ยากเนาะเปลี่ยนไหม
<laughs> โอ้โห เพราะฉะนั้นมันหลุดตั้งแต่จำตัวย่อแล้ว
<laughs> ใช่ถูก
<laughs> งั้นเดี๋ยวคราวหน้าดูโปรเบน
อ่ะ ใช่เดี๋ยวรอดูการตั้งชื่อโปรเบนแต่เทคนิคเนี่ยดีแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นก็เอาไปฝึกกันแล้วกันค่ะช่วงนี้เดี๋ยวพักเบรกก่อนนะคะช่วงหน้ายังมีสิ่งดีๆรออยู่เพียบเลย
เออ <laughs> ใช้ได้แล้วครับ